3 2
เฮ้ย อยู่ๆจะให้ไปคืนแม่งจะบ้าหรือเปล่าวะไอ้ห่า กว่าจะได้มา โคตรยากลำบากเลย กลัวโถ
มึงทำอะไร มึงเอาไปคืนเดี๋ยวนี้นะ งั้นจะลองดีเหรอ
ตกอะไรแล้ววะเนี่ย ไม่นะเว้ย ไม่ ของกู กูไม่คืน กูไม่คืน นี่มันของกู ไม่ กูไม่คืน มันของกูเห็นไหมมันของกู มึงไม่รู้หรอก กว่ากูจะได้มา ยากแค่ไหนวะ ไม่ดิไม่มีจริงไม่ใช่ ไม่มีจริงไม่มีจริง เออ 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 ไป ไป
ครับ